เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมก็ต้องบอกทุกท่านว่าวันนี้เนี่ย ถ้าหากนะครับถ้าหากคณะคสช.ไม่ต้องการเอาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นนะครับจากอากัปกิริยาที่มีความเป็นปรปักษ์กับสมเด็จพระบรมเนี่ยนะแล้วไม่เอาพระองค์ขึ้น หรือไม่เอาหรือนะครับไม่ชอบพระองค์แล้วให้การใส่ร้ายป้ายสีว่าพระองค์เนี่ย นะครับก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือราชบัลลังก์แล้วปลดสมเด็จพระบรมออกแล้วไม่ให้สมเด็จพระบรมขึ้นครองราชย์หรือไม่ให้สมเด็จพระบรมนะครับเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่สามารถนะครับปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มีมาตราคุมเอาไว้อีกทีหนึ่งว่าหากพระมหากษัตริย์นะครับจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยต้องถามคณะคสช.ก่อน เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยอยู่ที่คสช.นะครับไม่ได้อยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้อยู่ที่ในหลวง นะครับจะเซ็นทราบหรือไม่ทราบไม่ใช่ไม่สนนะอยู่ที่คสช.จะเห็นชอบหรือไม่ถ้าคสช.ไม่เห็นชอบ ก็เท่ากับว่าสิ่งนั้นไม่ผ่าน เอาแล้วเกิดกันถ้าเกิดปรปักษ์ขึ้นกรณีที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารพระองค์จะขึ้นครองราชย์ หรืออย่างหนึ่งอย่างใดในอนาคตเนี่ยนะฮะ คนที่เปลี่ยนแปลงหรือคนที่ชี้เป็นชี้ตายชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนี่ยก็คือคสช.นะครับไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าเกิดคสช.ไม่เห็นชอบกับการแต่งตั้งไม่ว่าพระองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเป็นนะครับผู้สืบสันติวงศ์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามมงกุฎราชกุมารีนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารหรือนะครับพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วคสช.บอกว่าฉันไม่แต่งตั้ง ฉันไม่เอา แล้วเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะ คนที่เสียหายคือครับสถาบันพระมหากษัตริย์ ถามว่ามันมีคำถามอยู่หลายคำถามอยู่ มีคำพูดอยู่หลายคำพูดอยู่เหมือนกันครับ ทีนี้ว่าเมื่อสมเด็จพระบรมเนี่ยนะครับตามศักดิ์แล้วเนี่ยนะครับจะต้องขึ้นไปเป็นนะครับว่าที่รัชกาลที่10นะครับหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับ แต่ไม่สามารถขึ้นได้ ผมถึงมาร้องถึงบางอ้อว่าอ๋อเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง นะครับนายประเดิมเกียรติราชเนี่ย นะครับเลยทำหนังสือเปิดผนึกถึงฉบับที่2แต่วันนี้เนี่ยนายประเทืองเกียรติราชเนี่ยนะฮะ ถูกสั่งเก็บเรียบร้อย แล้วหายไปแล้วฮะ ในกรณีที่นะครับ ออกหนังสือแถลงการ2ฉบับครับคสช.จัดการเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าคสช.เนี่ยนะครับมีเจตนาที่จะควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์ มีเจตนานะครับที่จะเป็นเอง ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่เอา ไม่แต่งตั้งใครทั้งสิ้น แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะแต่งตั้งทำไมก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆสิฮะ ก็ไม่ต้องแต่งตั้งฮะ หากเกิดความผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมาหรือเกิดการสูญเสียอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมาประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งตั้ง เพราะคณะคสช.ใหญ่กว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว คำพูดเนี่ยยืนยันได้จากการวิเคราะห์ของพี่โด่งอาจารย์ชัยก็วิเคราะห์ตรงกันหลายๆคนก็วิเคราะห์ตรงกันอาจารย์สุรชัยก็วิเคราะห์ตรงกัน ในระดับผู้ใหญ่วิเคราะห์ตรงกันหมดเลย ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ทีนี้ ตั้งแต่มีการรัฐประหารมาเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือในหลวงทรงประชวรอย่างหนัก พูดง่ายๆว่าเสวยพระกยาหารไม่ได้ เมื่อเสวยพระกยาหารไม่ได้ร่างกายก็ทรุดโทรมจนเป็นที่มาของนายประเทืองเกียรติราชออกมาแถลงการนะครับถึง2ฉบับ แล้วก็เงียบหายไปเลย ข่าวในนะครับ มาบอกว่านายประเทืองเกียรติราชหายตัวไปนี่ขนาดคนของราชสำนักนะฮะ นี่ขนาดคนทั้งคนของราชสำนักนะครับยังหายตัวท่านก็ลองคิดดูว่า นะครับแล้วใครจะช่วยได้ ใครจะช่วยประชาชนได้ ใครจะช่วยประเทศได้หรือใครจะค้ำจุนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ คนที่ค้ำจุนสถาบันพระมหากษัตริย์คือประชาชน แต่วันนี้เนี่ยนะครับ แผนของอำมาตย์บรรลุผลเรียบร้อย อามาตย์ได้จัดการกับสถาบันพระมหากษัตริย์แบบราบคาบนะครับ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้จัดการแบบราบคาบแล้ว แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าหักกันเอง ตอนนี้กลุ่มสรยุทธจุลานนท์ก็ออกมาขยับสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์นะครับให้เอาคนขึ้นมา เพราะสามารถทำได้เพราะมีกองกำลังในการคุ้มกันตอนนี้ก็มีการเจรจากัน ประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่งขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีสดๆหมาดๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่2นะครับก็เรียกว่าวันครึ่งแล้วกัน วันครึ่งละ ทีนี้ว่าปัญหานะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าเราจะทำยังไง เราจะช่วยยังไง ประชาชนทุกคนจะทำยังไง ผมก็ขอแนะนำว่า นะครับคลิปนี้ไม่ว่าใครฟังนะ ผมก็ขอแนะนำว่า ผู้ที่นะครับผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนที่ไม่หือไม่อือทั้งหลายเนี่ย คุณควรที่จะออกมาโค่นล้มประยุทธ์จันทร์โอชาได้แล้ว คุณควรที่จะขยับตัวกันได้แล้ว ควรที่จะเริ่มบอยคอตกันได้แล้ว สิ่งที่เขาทำไม่ได้เลยก็คือครับไปถอนเงินทั้งหมดออกมา จากแบงค์ ที่เป็นของอามาตย์ทั้งหมดไม่ว่าจะไทยพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพคุณต้องถอนออกมาให้หมดเอาให้ถล่มทลายเลยครับเอาให้กระชากเลยนั่นคือการแสดงสัญลักษณ์อันดับแรก ก็เล่นแบบนี้เลยฮะ นี่คือการประท้วงแบบเบสิกนะฮะในขั้นแรก ขั้นที่สอง ผมแนะนำว่าถ้าจะทำกันก็ใส่เสื้อ นะครับ เรารักในหลวง นะครับ เรารักพระบรมก็ได้ครับออกมา ดูซิว่าคณะคสช.และรัฐบาล ประยุทธ์สมเด็จพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับจะสามารถทำอะไรได้ไหม ถ้าถามว่าใส่เสื้อรักพระบรมหรือใส่เสื้อรักในหลวงออกมาเนี่ยนะผมก็อยากจะรู้ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำยังไง จะเอาทหารมาจับกุมไหม จะเอาทหารมาควบคุมไหมฮะมันจะได้ชี้ชัดไปเลยว่าไอ้เจตนาจริงๆของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้ต้องการปกป้องสถาบันแต่ใช้มาตรา 112 เป็นเครื่องมือเท่านั้นเองใช้สถาบันเป็นเครื่องมือในการนะครับควบคุมอำนาจประเทศนี้แล้วก็สืบทอดอำนาจกัน อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยประชาชนมีหน้าที่ถ้าพวกคุณยิ่งปล่อยไปมากกว่านี้เศรษฐกิจก็ดิ่งลงเหวมากกว่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกให้รู้ ผมก็ต้องบอกประชาชนทุกคนให้รู้ฮะ ว่าบ้านนี้เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้น ว่าวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองมันเกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยกันครับไม่ช่วยกันไม่ได้ฮะ พ่อแม่พี่น้องครับถ้าหากท่านรักสถาบันพระมหากษัตริย์กกปส พันธมิตร สลิ่ม หรือแม้กระทั่งดาราทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่เคยออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วกล่าวหาว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยนะวันนี้คุณเห็นภาพแท้ที่จริงหรือยัง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ก็คือทำยังไง คุณจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ ทำยังไง คุณถึงจะอยู่กัน ทำยังไงนะครับประเทศชาติจะเดินต่อไปได้ วันนี้ทุกอย่างดิ่งลงเหวหมดฮะ ไม่มีอะไรที่ไม่ดิ่งลงเหว ดิ่งลงเหวชนิดที่เรียกง่ายๆว่าไม่ฟื้นนะครับยิ่งนานวันก็ยิ่งไม่ฟื้นนะ มันก็เหมือนลิงแก้แห มันจะดิ่งดิ่งดิ่งลงเรื่อยๆดิ่งไปเรื่อยๆฮะ แล้วปัญหามันก็จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย โดยส่งผลกระทบกับคนไทยทั้งประเทศครับเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีปัญญาแน่นอนสวาปามเสร็จถึงจะออกไป แต่ก็ต้องลากยาวครับครองอำนาจไว้ลากยาวแต่คนที่ลำบากที่สุดคือคนไทยทั้งประเทศ ที่จะต้องโดน และไอ้คนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยนะ ที่บอกว่า รักในหลวงเหลือเกินห่วงในหลวงเหลือเกิน วันนี้ในหลวงถูกคณะคสช.ควบคุมและยึดอำนาจไปเรียบร้อยแล้วคุณจะทำยังไง ผมยังไม่เห็นมี ความกระตือรือร้นที่จะออกมาปกป้องสถาบันแม้แต่นิดเดียว โดยเฉพาะพวกพันธมิตร ที่ใส่เสื้อเรารักในหลวงออกมาโค่นคนนู้นคนนี้นะฮะวันนี้เนี่ยในหลวงถูกกระทำแล้ว ในหลวงถูกบล็อกแล้ว นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกควบคุมโดยคณะคสช.แล้วเนี่ยนะครับไม่เห็นจะมีหมาตัวไหนออกมาปกป้องเลยฮะ คุณก็คิดเอาเองแล้วกันฮะ ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหน บ้านนี้เมืองนี้นะครับ มันก็สู่ยุคกลียุค ยุคที่มีแต่ความเสื่อมโทรม ยุคที่พวกเราเนี่ยดัดจริตคนไทยเนี่ยดัดจริต ได้ประชาธิปไตยอยู่แล้วได้สิทธิเสรีภาพของตัวเองอยู่แล้ว ได้เศรษฐกิจที่ดีอยู่แล้วไม่เอาไม่เลือก แต่ดันไปเลือกอะไรก็ไม่รู้ฮะ ดันไปเลือกอะไรก็ไม่รู้วันนี้สุดท้ายก็มาเลือกเอานะครับเผด็จการมาควบคุมตัวเอง คนไทยนี่มันน่าโง่ฮะ เหมือนนิทานอีสปครับเรื่องอะไรฮะเรื่องกบเลือกนาย มีขอนไม้มีอะไรดีๆอยู่ไม่ชอบครับจะไปเอานกกระสามาเป็นนาย วันนี้นกกระสามันก็จับกินจับกินเรื่อยๆจนหมดบ่อนั่นแหละ ก็จะเห็นกันว่าวันนี้เนี่ยลักษณะสะท้อนของคนไทยเนี่ยเห็นได้ชัดครับ เพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะความคึกคะนองเพราะการตาม ไอ้คนนี้ไปก็ไปอย่างนี้ตามไอ้นี้ก็ไปเชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับไปเข้าร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณก็รู้อยู่ว่าสุเทพเทือกสุบรรณมันเหี้ยขนาดไหนมันระยำขนาดไหนมันเลวขนาดไหน แล้วดัดจริตตอแหลไปห่มผ้าเหลืองไปบวชมันไม่ได้สำนึกเหี้ยอะไรหรอกครับ สำหรับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณนะ ดัดจริตตอแหลไปบวชเป็นอย่างนั้นนะฮะ หนีฮะ ทำอะไรไม่ได้ฮะไม่รู้จะไปพบหน้าประชาชนยังไง วันนี้ประชาชนชาวสวนยางภาคใต้ครับได้รับผลกระทบเต็มๆทั้งที่ณขณะนั้นเนี่ย สุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์อยู่เบื้องหลังเรื่องของม็อบสวนยาง นะครับมีการส่งกันเข้ามานะครับเพื่อทำลายรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ออกมาโวยวายจะเอา120ให้ได้ จะเอากิโลกรัมละ120ให้ได้สุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายเมื่อได้สมประโยชน์ของตัวเองพรรคประชาธิปัตย์พาประชาชนลงมาแล้วสุดท้ายเป็นไงครับมาร่วมกับกกปส.มาโค่นล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์วันนี้เนี่ยครับนอกจากจะไม่ได้แล้วยังตายด้วยครับ วันนี้มีข่าวนะครับชาวสวนยางผูกคอตายที่ใต้ต้นยาง ขณะกรีดยางเนื่องจากว่าเป็นหนี้เป็นสินแล้วไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองต่อไปได้ ราคายางเหลือแค่30 บาทครับ วันนี้ต้องสมน้ำหน้านะ แล้วก็ต้องให้สำนึกว่าวันนี้เนี่ยทหารเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอก ไอ้คนที่เข้ามารัฐประหารเนี่ยมันก็ดัดจริตตอแหลเข้ามารัฐประหารมากอบโกยกินบ้านกินเมืองแหละครับถามว่าไอ้น้ำหน้าอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาจะมาแก้สถานการณ์ของประเทศชาติมึงเอาศักยภาพอะไร มึงเอาปัญญาจากไหนมึงเอาสมองส่วนไหนคิดว่ามึงจะสามารถมาแก้ได้ น้ำหน้าอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะน้ำหน้าอย่างคณะคสช.ทั้งหลายเนี่ยนะครับมึงเรียนยุทธวิธีการรบมามึงไม่ได้เรียนการบริหารประเทศ